ครับ สวัสดีครับ ชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกเนาะ วันนี้ก็ถมเสร็จเรียบร้อยครับ ตอนนี้กำลังเอารถบดเข้ามาบด หนุ่มหล่อ โอ้ หนุ่มหล่อเด้นี่ มาบดให้ มาตรฐาน มาตรฐาน กำลังเข้ามาบดให้ครับเนี่ย บดอัดบริเวณนี้ประมาณ 2 งานนะ 2 งานเอาบดไปเลย พอดีผมเพิ่งเข้ามานะครับ หนุ่มแกก็บดตั้งแต่เช้าแล้ว บดบริเวณนี้ครับ บดเพราะว่าเสี่ยใหญ่จะทำเป็นที่ให้ลูกน้องนะครับเนี่ย ทำที่บ้านให้ลูกน้องนะครับเนี่ย พื้นที่นี่ครับ ถมดินเสร็จเรียบร้อยก็จะบดอัด บดอัด แต่ไม่ได้ใช้กรีดเดอร์นะครับ บดอัดหน้าเรียบเฉยๆครับ ถ้าใช้ชุดใหญ่ก็ต้องเป็นบดอัดมีน้ำ มีสเปรย์น้ำ พอดีงานไม่ใช่แปลงใหญ่ครับ พอดีเสี่ยใหญ่ เคยจ้างขาประจำเนี่ย เคยจ้างเราถมตอนที่ทำหมู่บ้าน บ้านอยู่อาศัยนะครับ ก็เลยให้มาทำ ก็เลยมารับใช้เสี่ยใหญ่เหมือนเดิมครับ ตอนนี้หนุ่มกำลังบดอัดบริเวณนี้ครับ บดอัดให้พื้นเรียบ เพื่อจะเทปูนทำอาคาร ก็เดี๋ยวช่างก่อสร้างก็จะเข้า วิศวกรเมื่อวานก็มาเก็บระดับให้เรียบร้อย เราก็ถมไว้เกินอยู่ประมาณ 5 เซนนะครับ บดยังไงก็ไม่ลงนะครับ เพราะว่าพื้นที่มันแข็งอยู่แล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ หจก.นามศรีรุ่งเรืองครับ เบอร์โทร 0834035577 ครับ ใช้สัตว์เดือนตัวเล็ก ถ้าตัวใหญ่มาค่าตัวก็จะว้าย จะไม่เหลือครับ เพราะว่าราคาคุยกันได้ครับ มาทำให้ ก็รอรถบดครับ ทำเป็นทุกอย่าง ขับแมคโคร ขับรถอะไร พอคนเล่นเครื่องจักรก็ทำงานเป็นหมดนะครับ ฝากกดติดตามช่อง หจก.นามศรีรุ่งเรืองให้หน่อยนะครับ บริเวณนี้ครับ อัดหน้าให้เรียบ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ก็จะได้ให้เสี่ยแกมาดูให้นะครับ บริเวณประมาณ 2 งาน ออกเบาช่วงรถบดครับ จวดจาดจวดจาดบริเวณรถง่ายครับ ไม่ยากครับ น่าซื้อครับรุ่นนี้หาเงินง่ายครับ วันละ 5,500 5,000 เนี่ย ว้าย ต้องห่วง แต่เวลาย้ายไปย้ายมามันจะลำบากหน่อยครับ เพราะมันกระทัดรัดดี ถ้ามีเงินได้ซื้ออยู่ ผู้ใดมีเงิน โอ้ย หาเงินง่ายครับ แต่งานมันจะไม่มีทุกวันนะครับ นานๆมีที แต่ถ้าช่วงงานเยอะก็จะมีตลอดครับ ครับ โอเค คอนกรีตเก็บของขนาด โอ้ มาตรฐาน มาตรฐาน ยาก ยาก สั่นสะเทือนครับ สะเทือน สั่นสะเทือน ครับ สวัสดีครับ ชาวยูทูบทั่วประเทศทั่วโลกครับ สวัสดีครับผม ตอนนี้กำลังย้ายแม็คโครมาหน้างานใหม่ครับ ตอนนี้กำลังทำทางที่จะมานอนเฝ้ารถ ทำทางลงมาแล้วครับ วันนี้ย้ายเข้าหน้างานใหม่ ที่นี่จะทำเหมือนสไตล์โคกหนองนานะครับ ปลูกผักปลูกอะไรนะครับ วันนี้เราเร่งงานเต็มที่ครับ ตรงนี้นี่จะทำบริเวณนี้ครับ จะทำอยู่ข้างล่างครับ จะทำอยู่ข้างล่างประมาณที่ 21 ไร่นะครับ จะทำตรงนี้ที่ประมาณ 21 ไร่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ